ครับ วันนี้ผมหนุ่มยุทธนาฉิมบุญนะครับ จากเพจพระศรีสะแลงแงงหลวงปู่แย้มนะครับ วันนี้ได้เช่าพระศรีสะแลงแงง นะครับ มาหนึ่งองค์นะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่พระอาจารย์พนมจัดสร้างถวายนะครับ ให้หลวงปู่แย้มอธิษฐานจิตปลุกเสกในช่วงปี 2550 นะครับ รุ่นที่ดาวใหม่นี้สวยนะครับ คมชัดนะครับ ด้านหลังจะเป็นตะกรุดเงินนะครับ เผื่อใครสนใจลองเข้าไปดูในเพจได้นะครับ inbox มาถามราคาได้ครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่หายากนะครับ พระศรีสะแลงแงงหลวงปู่แย้ม จังหวัดนครปฐมนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่หายากถ้าเป็นแบบฝังตะกรุดเงินนะครับ เนื้อนิยมเป็นสีดำนะครับ ฝากติดตามเพจพระศรีสะแลงแงงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมหนุ่มยุทธนาฉิมบุญนะครับ วันนี้ได้เอาพระศรีสะแลงแงงมาถ่ายวิดีโอให้ชมนะครับ องค์ที่ผมได้มาล่าสุดนะครับ ถือว่าสวยนะครับ เป็นหลวงปู่แย้มอธิษฐานจิตนะครับ จัดสร้างในช่วงปี 2550 นะครับ พระศรีสะแลงแงงหลวงปู่แย้มจังหวัดนครปฐมนะครับ ดูความคมชัดนะครับ สวยมากเลยครับองค์นี้ถือว่าสวยคมเลยนะครับ เผื่อใครสนใจอยากได้ไปบูชานะครับ รุ่นนี้ ผสมดินเจ็ดป่าช้าแล้วก็พวกเถ้ากระดูกนะครับ ผมลงรายละเอียดไว้ในเพจพระศรีสะแลงแงงหลวงปู่แย้มแล้วนะครับ เผื่อใครสนใจอยากทราบข้อมูลลองไปสอบถามดูได้ครับ ให้ดูเอาเลยนะว่าสวยไม่สวยนะครับ อันนี้ถ่ายแบบธรรมชาติวิดีโอธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ปรับเนื้อสีดำนะครับ ดำเข้มนะครับ ดูขอบ ซุ้มไม่มีกระเทาะเลยนะครับ ซุ้มด้านข้างเป็นเกลียวสวยนะครับ เป็นฝังลูก สะกดกับตะกรุดเงินนะครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับ ฝากติดตามเพจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ